สวัสดีครับ วันนี้มาดูเหรียญ ทอ หนึ่งนะครับ รุ่นนี้สร้างปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ ก็เป็นนาวาอากาศเอกเกษมงามเอกนะครับ ก็เป็นคนผู้สร้างนะ ก็สร้างอยู่ประมาณ สามพัน เหรียญนะครับ แล้วก็มีเนื้อเงินนะ สิบเอ็ด เหรียญนะครับ ด้านหลังมีสองบล็อกนะ อันนี้เป็นบล็อกแรกนะครับ อีกบล็อกหนึ่งจะเป็นเส้นสายฝนนะ เฉียงๆเนี่ยนะครับ ราคาก็อาจจะไม่ได้ต่างกันมากนะ อยู่ที่ความสวยงามนะครับ แบบนี้ก็ยังไม่แพงมากนะ อยู่สวยๆนะ ลุ่มดำดีๆ เต็มๆ ก็อยู่ประมาณ สี่หมื่น นะ สี่หมื่น บวกลบนะครับ สามหมื่น กว่า สี่หมื่น นะ แต่นี้จะเปิดให้ไม่ถึงนะครับ แบบนี้ไม่ถึงนะ นะ หลักๆก็ แล้วก็จะมีอีกรุ่นนะก็จะเป็น ทอ สอง นะ ทอ สอง ยันสามแถวเนี่ยจะจะตั้งนะครับ อันนี้แนวนอนนะ แนวนอนนี่ ทอ หนึ่ง นะ ถ้าตั้งเนี่ย ทอ สอง ทอ สอง ก็อยู่ประมาณสัก สองหมื่น นะ สวยๆนะครับ สองหมื่น บวกลบแล้วกัน สวยๆนะ ดำๆนะ อ่า อย่างนี้นะ ดูความคมชัดนะครับ เห็นไหม นี่ แบบคมมากนะครับ เปลือกตาอะไรพวกนี้นะ นะ เนี่ย มีเส้นไข่ มีเส้นเม็ดปลาไข่ปลาตรงนี้นะครับ นี่ เห็นไหม อ่า แต่หลักๆที่ดูนะครับ ก็จะดูตรงนี้นะ ฟันตัดเป็นเหมือนฟันเฟืองเลยนะ เคยทำให้ เคยทำคลิปให้ดูก่อนหน้านี้คลิปหนึ่งนะ ที่เป็นพระเก๊นะ เขาก็พยายามเหมือนจะทำตรงนี้นะ แต่ว่ามันถี่ไม่เท่านะ เนี่ย จุดนี้นะ นะครับ ให้ดูแล้วกันนะครับ จดจำเอานะ ไปเที่ยวเองนะครับ ถ้าคนที่พอมีพื้นฐานเนี่ยก็ดูคลิปผมแล้วก็น่าจะพอแยกแยะได้นะ กล้าตัดสินใจซื้อได้นะครับ นี่ด้านหลัง หูเจาะนะครับ หากดูด้านหน้านะ ความคมเนี่ยมันคมมากๆนะครับเนี่ย ลึกคมชัดนะ เห็นไหมแบบนี้นะ ใครมีส่งรูปมาดูได้นะ เอาเป็นว่าสัก สามหมื่น บวกลบแล้วกันนะ สวยๆ ไม่สวยก็หย่อนลงนะ สวยก็เพิ่มแล้วกันนะครับ บวกลบนะ ใครมีก็ส่งรูปมาดูได้ที่ ไลน์ ดี แอท ไซน์ จี ยู เอ็น ซี เอ็ม นะ แอท ไซน์ จี ยู เอ็น ซี เอ็ม นะครับ ขอบคุณครับ